เอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่ทำให้อีหม่านเพิ่มเราจะรู้ดีแต่ละวันเนี่ยเราต้องรู้เลยชีวิตประจำวันเราเจ็ดวันต่อสัปดาห์มีบรรยากาศอีหม่านที่ไหนบ้างกอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิหม่ามมุสลิมบันทึกนะหะดีษตัวนี้อินนัดดุนยาฮุลวะตุลคอซิเราะห์ท่านนบีบอกแท้จริงโลกดุนยานั้นมันเขียวขจีหอมหวานน่าดึงดูดมีสีสันน่าตื่นตาตื่นใจในความหมายของมันสภาพของดุนยาฟังให้ดีนะ อุลามะอธิบายเลยว่าคนเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เกี่ยวกับดุนยาเนี่ยแล้วปล่อยให้ใช้ชีวิตบนดุนยาดุนยาจะเป็นอะไรเขียวขจีหอมหวานน่าดึงดูดน่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเขานบีบอกเอาไว้เรามีนบีเป็นทางนำเราไม่เสียเปรียบเราได้เปรียบกว่าทุกคนบนโลกนี้เลยถ้าเรามีท่านนบีเป็นทางนำวะอินนัลลอฮะมุสตัคลิฟุกุมฟีฮาและแท้จริงอัลลอฮ์นั้นให้พวกเจ้าเนี่ยมาอยู่กันสืบทอดกันสืบทอดกันไปยุคแต่ละยุคแต่ละยุคมาอยู่บนหน้าแผ่นดินฟะยันซุรุไกฟะตะมาลูนและอัลลอฮ์จะดูว่าใครกระทำอามัลอิบาดะห์อะไรกันบ้างทำความดีอะไรกันบ้างซึ่งไปสอดคล้องกับซูเราะห์อันมุลซูเราะห์ที่หกสิบเจ็ดอายะห์ที่สองอัลลอฮีคอละกัลเมาตะวัลฮายาตะลียะบะลูวะกุมอัยยุกุมอะห์ซะนุอามาลาอัลลอฮ์สร้างความตายและความเป็นมาเพื่ออัลลอฮ์จะได้ทดสอบพวกเจ้าว่าในหมู่ของพวกเจ้านี้ใครจะมีการงานที่ดียิ่งดุนยาเนี่ยเขียวขจีหอมหวานน่าดึงดูดน่าพึงพอใจดูจากสายตาเนี่ยมันดูน่าสดใสน่ายั่วยวนน่าตื่นตาตื่นใจจำว่าดุนยาจะเป็นแบบนี้เหมือนผมยกตัวอย่างเสริมไปเหมือนงูพิษที่มีสีสวยแต่มันคืองูพิษจำไว้เลยครับเพราะฉะนั้นดุนยาจะมีลักษณะแบบนี้ฟีเจอร์ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้จำเอาไว้ เมื่อเมื่อดุนยามันมีลักษณะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องดูอยู่กับดุนยาเราก็ต้องอยู่กับดุนยาให้ฉลาดไงเราว่าอยู่กับดุนยาบนโลกดุนยาจริงแล้วดุนยามันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้ให้รอดจากการถูกยั่วยุเพราะเราต้องใช้ชีวิตกับดุนยาทุกวันเลยถูกปะล่ะจนกว่าจะตายอ่ะ ก็นั่นแหละคนฉลาดก็ต้องมาทำให้มันเป็นรูปธรรมว่าเราจะปลอดภัยจากดุนยาได้ยังไงเพราะดุนยามันน่ากลัวมันเหมือนงูพิษพระนบียกเรื่องดุนยาอัลลอฮ์พูดเรื่องดุนยาเนี่ยไม่มีบวกเลยว่ามีลบลบอย่างเดียวเลยมีแต่ลบแบบความความหมายไปในทางที่ลบเราจะทำยังไงเราอยู่กับดุนยาแล้วคุณมาเรียนในมหาวิทยาลัยดุนยา คุณทำงานดุนยาอยู่กับดุนยาอยู่กับสิ่งยั่วยุ ทั้งหลายผู้หญิงผู้หญิงเต็มไปหมดเลยจะทำยังไงให้ปลอดภัยจากดุนยาเพราะโดยตัวดุนยาเองแล้วนี่ก็ก็คือเป็นสิ่งที่เย้ายวนยั่วยุแสงสีเสียงอะไรต่ออะไรจะทำยังไงจะทำไงอันนี้พูดบนฐานที่ว่ามั่นใจแล้วนะอาคิเราะห์เนี่ยชัดเจนแล้วพูดอ่านมาจากอัลลอฮ์นะไม่งั้นหะดีษวันนี้จะไม่มีความหมาย พูดบนฐานว่านรกมีจริงรออยู่สวรรค์มีจริงอัลลอฮ์สร้างไว้เรียบร้อยแล้วเข้าสวรรค์ผ่านที่อัลลอฮ์บอกโดยวิธีที่อัลลอฮ์บอกเท่านั้นตกนรกด้วยกับการฝ่าฝืนในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเวลาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำไงให้ปลอดภัยบนดุนยาหนึ่งในสิ่งที่อุลามะแนะนำเอาไว้ก็คือต้องเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่จะทำให้เรานึกถึงอาคิเราะห์เยอะๆบรรยากาศแห่งอีหม่านอ่ะมีกุรอานอีกโองการหนึ่งยกให้ฟังซูเราะห์อัลหะดีษซูเราะห์ที่ห้าสิบเจ็ดอายะห์ที่สิบหก อะลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอันตักชะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ วะมานะซะละมินัลฮักกิวะมายะกูนูกัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลุฟะฏอละอะลัยฮิมุลอามะดุฟะกอซัตกุลูบุฮุมวะกะซีรุมมินฮุมฟาซิกุน ยังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาที่หัวใจของเขาจะนอบน้อมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ และสิ่งซึ่งได้มีลงมา คือความจริง และพวกเขาอย่าได้เป็นเช่นบรรดาผู้ที่ได้รับคัมภีร์มาก่อนหน้านี้ผู้ยิวพวกคริสต์ แล้วช่วงเวลาได้เนิ่นนานเกินไปแก่พวกเขาดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงตายด้าน อ่านี่ท่อนสำคัญที่ต้องการจะเน้น อัลลอฮ์บอกว่าช่วงเวลาที่เนิ่นนานเนี่ยมันได้กินระยะเวลานานนะมันมีแกปช่วงระยะเวลาที่ยาวนาน นะเกินไปแก่พวกเขาหลังจากเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจึงตายด้านอืมระวังให้ดีและส่วนมากของพวกเขาจึงเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนนะครับอุลามะอธิบายว่าฟังให้ดีนะเวลาที่ยาวนานในการออกห่างจากบรรยากาศแห่งอีหม่านนั้นเป็นเหตุให้อีหม่านนั้นอ่อนแอหมายความว่าเนี่ยเรามานั่งอยู่อย่างเงี้ยนะโอ้อีหม่านเพิ่มถูกไหมรู้สึกอีหม่านเพิ่มได้รับความรู้นู่นนี่นั่นในบรรยากาศแบบเนี้ย ถ้าเราทิ้งบรรยากาศแบบเนี้ยให้มันยาวนานแต่ละคนจะมีระยะเวลาที่ยาวนานไม่เหมือนกันบางคนน้ำมันหมดไวบางคนน้ำมันหมดช้าหน่อยเติมไปเต็มเติมไปเยอะหน่อยแต่ผมใช้คำว่าเติมน้ำมัน บรรยากาศแห่งอีหม่านเนี่ยถ้ามันห่างหายไปนานนะมันจะเป็นเหตุให้อีหม่านอ่อนแล้วมันจะเริ่มอ่อนทีละหน่อยตอนอ่อนเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวมันจะมาทีละหน่อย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  อีหม่านอ่อนหมายความว่าเราไปหาดุนยาแล้วเราหลงดุนยาแล้วสีสันดุนยาพาไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่ทำให้อีหม่านเพิ่มจำไว้เลยนะเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่ทำให้อีหม่านเพิ่มเราจะรู้ดีแต่ละวันเนี่ยเราต้องรู้เลยชีวิตประจำวันเราเจ็ดวันต่อสัปดาห์มีบรรยากาศอีหม่านที่ไหนบ้างอันนี้รูปธรรมสุดแล้วตัวเราเนี่ยตัวเราเนี่ยที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่หาจะแทบไม่ได้ใช่ปะล่ะก็ทำไมดิ้นรนกันผมบอกแล้วถ้าสร้างบรรยากาศที่ทำให้อีหม่านเพิ่มเองไม่ได้ก็ต้องดิ้นรนเอาตัวเองไปอยู่ในคนที่เขาสร้างเอาไว้แล้วคุณต้องดิ้นรนเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่นั้นเขาสร้างไว้แล้วสบายอยู่แล้วเขาอุตส่าห์สร้างไว้อาจจะสร้างเขาอาจจะสร้างนานกว่าจะเขาจะสร้างแบบนั้นได้อะทำไมคุณมาถึงคุณเข้าไปเลยสบายเลยบ้านหลังหนึ่งสร้างไว้อย่างดีเลยอะทำไมคุณไม่รู้หรอกเขาสร้างเหนื่อยขนาดไหนแต่คุณมาปุ๊บคุณเข้าห้องแอร์นอนสบายเลยถูกไหมนั่นแหละถ้าอัลลอฮ์ให้เราเป็นแบบนั้นนี่ก็ขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆเห็นคุณค่าด้วยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไม่มีทางอื่นถ้าคุณไม่เอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่ทำให้อีหม่านเพิ่มคุณเจอดุนยาแน่อ่าพูดอย่างเงี้ยคุณเจอดุนยาเกินแน่บอกให้เพราะนบีบอกเอาไว้แล้วดุนยามันน่าหลงไหลมันน่าหอมหวานมันน่ายั่วยวนมันน่าตื่นตาตื่นใจใช่มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจำเอาไว้นะจำกับพวกผมเอาไว้นะผมพูดแบบเนี้ยผมเห็นอะไรมาเยอะถ้าคุณทิ้งฮาลากอคุณทิ้งกลุ่มจามะเมื่อไหร่ถ้าคุณไปมีอีกจามะนึงไม่เป็นไรประเด็นคือคุณทิ้งสถานที่บรรยากาศอีหม่านแล้วคุณไปอยู่ในบรรยากาศที่เป็นดุนยาไม่มีอีหม่านเพิ่มเลยคุณเตรียมตัวเลยตอนแรกต้องถามตัวเองก่อนว่าแต่ละวันในชีวิตเราเนี่ยเจ็ดวันต่อสัปดาห์เนี่ย เราเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่ทำให้อีหม่านเพิ่มกี่บรรยากาศมีมีกี่บรรยากาศบ้างแล้วเอาตัวเองไปอยู่ในกี่บรรยากาศแล้วพอไหมพอไหมที่จะประคับประคองอีหม่านตัวเองไปได้ผมถึงบอกกับคนที่อยู่ใกล้ผมเป็นประจำเลยว่าคุณเนี่ยเดี๋ยวเรียนจบคุณจะไปไหนคุณจะไปฝึกงานและที่นั่นมีบรรยากาศอีหม่านไหมเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเอา mindset ดุนยามานะปรับได้แล้วเอา mindset อาคิเราะห์ตั้งเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอาอาคิเราะห์เป็นตัวตั้งปรับ mindset ตัวนี้เป็นตัวตั้งแล้วทุกอย่างต้องปรับให้เข้าสู่อันนี้ให้หมดถ้าชัดเจนแล้วที่นั่งอยู่มันมั่นใจแล้วสวรรค์นรกมีจริงมั่นใจแล้วอัลลอฮ์มีเป็นเป็นเจ้าอัลลอฮ์ส่งมูฮัมหมัดเป็นรอซูลอัลลอฮ์ส่งกุรอานมามั่นใจแล้วเพราะฉะนั้นไปตรวจตัวเองดูให้หมดทุกคนนะ